เมื่อกี้เห็นไปแล้วแต่มันแบบ เรามันซูม200ไง ลงไปข้างล่างไม่ได้
ไม่ได้ครับได้แค่นี้
เหรอทางนู้นไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็นครับต้องทางนู้นนะครับทางนู้นนะครับ
เหรอ ทางนี้ก็เห็นแต่มัน
ไม่ได้ เดินที่มันไม่เห็น เดี๋ยวก็เดินลงมาเรื่อยนะครับ
หลบเลย จะเดินลงมา ไม่น่าเดิน
น่าจะมาอยู่ที่นี่ เขาไม่ได้ มันต้นมันบังต้นไม้อยู่
ใช่
ตอนนี้กี่ตัวแล้ว
สี่ตัว
แล้วอีกสองอยู่ไหน
มันเดินไปนู่นแล้ว
ไอ้นุชมันตาดี
มันเดินไปทางนู้นแล้ว
น้องขาพี่ขอดูค่ะ
อะไรครับ มันตันๆอยู่นะ
อ๋อไปแล้ว
เป็นอยู่ครับ
จอนะครับ
ว้ายตัวนี้วัวแดงเห็นชัดมากเลย ยังเด็กเบบีอยู่
อันนี้กระทิง
กระทิงเหรอคะยังเบบีอยู่หรือเปล่าคะ
ตูดไม่ขาวน่าสนใจ
เป็นเบบี
ใช่ครับดูทางนี้เลยเดี๋ยวจะผมยามกล้องให้นะ โทษนะครับ
กระทิงไม่กินวัยรุ่นนะ ไม่เจ็บเท่าไหร่
ดูมา200ไง
โทษนะครับ
ไม่เจ็บเท่าไหร่
โทษนะครับ
ไม่เจ็บเท่าไหร่
โทษนะครับ